โอเค เดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง queue กันเลยดีกว่านะครับใน part นี้ ก็เดี๋ยวจะพูดก่อนนะว่า queue เนี่ยมันมีหลักการมันก็คือ FIFO นะครับ FIFO หรือว่า first in first out นะครับ ก็คืออะไรเข้าก่อนก็ออกก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ queue เนี่ยที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับ จะมี 2 ประเภทก็คือ linear กับ circular นะครับ แต่ที่ใช้กันบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือ circular นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ปกติแล้วเนี่ย queue อ่ะมันจะใช้กับงานที่เป็นพวกเกี่ยวกับกราฟกับพวก binary tree อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะประยุกต์ใช้กับพวก front end ได้ เช่นอัลบั้มรูปอะไรเงี้ยเนาะ แต่ปัจจุบันก็มีพวก Material UI อะไรเงี้ยสามารถที่จะทำอัลบั้มรูปแบบสไลด์ซ้ายขวาได้ใช่ปะเอออะไรประมาณนี้ ผมก็แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ แล้วแต่เลย ทีนี้ method ที่มันจะควรมีนะครับ ก็จะมี ไม่ใช่มันจะควรมีสิ มันต้องมีเลยนะครับ โอเค ก็จะมี enqueue dequeue แล้วก็เช็คว่า queue full หรือเปล่า แล้วก็ queue ว่างหรือเปล่า แล้วก็การแสดงผล queue ครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ไอหลักการ FIFO เนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือไอเยลลี่ที่เรากินกันอันนั้นมันปีโป้ทุยพอได้ครับ โอเค ไม่เล่นนะแล้วเข้าสาระเข้าสาระโอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวมายกตัวอย่างคิวกันในชีวิตประจำวันเนอะเวลาที่คุณไปต่อคิวร้านสะดวกซื้อเนี่ย เขาก็เรียกว่าเข้าคิวใช่ป่ะอ่ะทีนี้ในกรณีอย่างเงี้ยคิวครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันมี attribute อะไรบ้างเนาะ attribute เนาะ attribute ก็จะมีหลักๆเลยนะครับ จะมี data นะครับ ก็คือจะมี data ในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นจำนวนคนก็ได้ที่อยู่ในภาพนะครับ แล้วก็จะมีไซส์ก็คือขนาดนั่นเองขนาดตอนนี้มี 5 นะครับคนตอนนี้ก็เก็บเป็น 5 นะแล้วก็จะมี front ก็คือ index ที่มันจะชี้อยู่ที่ front นะครับ front ตอนนี้ก็จะเป็น0นะแล้วก็ rear ก็จะเป็นจำนวนคนสุดท้ายก็คือ 4 ใช่ไหมอ่ะเพราะว่าตอนนี้อันเนี้ยเป็น 0 1 2 3 4 ถูกป่ะอ่ะจริงๆเนี่ย front เนี่ยครับถ้าตามหลักแล้วนะเวลาเราเขียนจริงๆเนี่ยมันควรจะเริ่มที่-1นะครับ front เนี่ยจริงๆแล้วควรจะเริ่มที่-1อุ้ยลบผิด เดี๋ยวมันทำไมต้องเริ่มที่-1เดี๋ยวเราไปดูกันในตอนเขียน code นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้มาเล่า basic ก่อนนะอ่ะจำไว้ดีนะว่า queue เนี่ยมันมี attribute เท่านี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่น่าจะมีนะครับโอเค ที่ผมเขียนปกติก็มีแค่นี้แหละ อ่ะทีนี้ระบบ queue มันเป็นยังไงเนาะก็สมมติให้ front เนี่ยชี้มาที่คนนี้ก่อนเลยนะอันดับแรกอ่ะทีนี้ในกรณีที่มีคนแรก เดี๋ยวขอย้าย attribute ไปนะเพื่อจะเวลาที่เราจะย้ายภาพอะไรเงี้ยจะได้สะดวกใช่ไหมสมมติว่ามีเวลาคนแรกเขาซื้อของเสร็จใช่ไหมอ่ะพอเขาซื้อของเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเขาก็ต้อง dequeue ออกไปถูกป่ะปึ้งก็จะ dequeue ออกไป เราก็จะได้คนเนี่ยออกมาจากคิวใช่ไหมอ่ะในระบบdequeue นะครับก็จะ return data ออกมาด้วยเนาะอ่ะทีนี้ Queue พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยก็จะเลื่อนมาถูกไหมอ่ะก็จะเลื่อนมา และทีนี้ถ้าเกิดมีคนมาต่อหลัง อ่ะต่อหลังไอ้ขอบเนี่ยก็ต้องเพิ่มถูกไหม อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้จะไอหลักการแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า linear queue นะครับ อ่ะทีนี้เราไปเริ่ม coding กันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าโค้ดเนี่ยขอเป็นโค้ดแห้งก่อนนะ เพื่อทำความเข้าใจไปทีละ step step โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ enqueue นะครับ